สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการโหนพระพรนะครับผมพบกับผมหนุ่มกันจรนะครับผม แหมไว้จรซะยาวเลยนะครับ วันนี้กระแสค่อนข้างร้อนแรงมากผมเป็นกระแสของเรื่องของค่ายสนุกYOOKPRAKUNปี 2022 นะครับผมในหัวข้อเรื่องการชิงบำเหน็จในโค้งสุดท้ายนะครับผมและวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณศิลาคงไทย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณศิลาครับไม่ทราบว่าคุณศิลาเนี่ยเคยไปค่ายไหมครับ
เคยไปครับผม
พอจะเล่าประสบการณ์การไปค่ายให้ผู้ชมฟังได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ค่ายสนุกYOOKPRAKUNนะครับมีกิจกรรมหลายอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น ฟังเทศนานมัสการกีฬาสีสนุกสนานแล้วก็อาหารอร่อยๆอีกมากมายเลยครับผม
โอ้โหจากที่ฟังมาสำหรับปีนี้คุณศิลาไปค่ายแน่นอนใช่ไหมครับ
ไปครับ
หมายถึงไปค่ายใช่ไหมครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่เพชรบุรีครับผม
อุ้ย คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับผมโอ้โหไม่ชวนเลยนะฮะ
ครับ ผมล้อเล่นครับผม
อ๋อเราเล่นนะครับโอ้โหกำลังหิวพอดีนะครับไม่เป็นไรนะครับผม
ครับผม ครับ
ไปค่ายนะครับผม
ไปค่ายครับผม
คุณศิลาครับไม่ทราบว่าคุณศิลาเนี่ยปีนี้เนี่ยอยู่สีอะไรเหรอครับไปค่าย
สีชมพูครับผม
อุ้ย สีชมพูเหรอครับ
ทำไมเหรอครับ
พี่หนุ่มอยู่สีฟ้า
อ้าว
อย่างนี้เราก็เป็น
ศัตรูกันสิครับอย่างเงี้ย
อย่าเรียกศัตรูเลยครับเรียกว่าคู่แข่งดีกว่า มันใกล้เคียงไหมฮะ
มันต่างกันอยู่นิดนึงครับ
นิดนึงนะฮะคู่แข่งกับศัตรู
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรนะผมแต่เรายังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับผม
เรายังรักกันเหมือนเดิมครับ
ถึงแม้เราอยู่คนละสีนะครับแต่เรายังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับ
ปีนี้มีสีอะไรบ้างนะศิลา
มีสีฟ้าครับผม
ฟ้า
เขียว
เขียว
ชมพู
ชมพู
และเหลืองครับ
และเหลืองนะมีสีสีนั่นเองถึงแม้เราอยู่กันคนละสีสีสีนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วเรายังคงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนเดิมใช่ไหมครับศิลา
ใช่ครับผม
เฮ้ย เมื่อกี้ทีมงานบอกผมมาครับ
มี
ปีนี้นะครับผมมีอาจารย์วิกเตอร์มาครับผม
อะไรนะครับ
มีอาจารย์วิกเตอร์มาร่วมเป็นแขกรับเชิญพิเศษในค่ายครั้งนี้
อาจารย์วิกเตอร์ครับ
ใช่ครับอาจารย์วิกเตอร์
โอ้
โหนี่คือคุณศิลาเป็น FC เลยเหรอครับเป็นชื่นชอบ
ใช่ครับผมชื่นชอบเขามากครับ
โอ้โหอาจารย์วิกเตอร์นะครับผม
โอ้โห
แสดงว่าปีนี้ห้ามพลาดแล้วใช่ไหมคุณศิลา
ห้ามพลาดเลยครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ
อาจารย์วิกเตอร์นี่เขายังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างพอจะเล่า
เขา
คร่าวๆได้ไหมครับ
เทศนาได้แบบ สุดจริงๆครับผมแล้วก็แบบ พระวิญญาณนะ มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ออกครับมันดีจริงๆครับ
อ๋อคือพูดไม่ออกจริงต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมสัมผัสประสบการณ์นี้เองโดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณต้องไปค่ายนะครับ
คุณต้องไปค่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โหครับงั้นวันนี้นะครับสงสัยคงหมดเวลาของรายการโหนพระพรแล้วนะครับผม
ครับผม
วันนี้คงต้องขอลาก่อนนะครับผมและไปพบกับรายการโหนพระพรในค่ายครั้งนี้กันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวฮัลโหล นี่ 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 ดูรายการของพี่ หนุ่มกันจรไหม โอ้ยเขาจะมีงานที่ YOOKPRAKUN เปิดค่ายอีกปีนี้สิ้นเดือนนี้3 วัน 28 29 30น่าสนใจมากเลย สนใจไปไหม
ยังไม่รู้จะไปหรือเปล่า
อ๋อแต่ พ่อว่าไปอ่ะดีนะอย่างหนึ่งอ่ะเราอาจจะต้องเสียเงิน เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่สิ่งที่พระเจ้าจะอวยพรเรากลับมาอาจจะร้อยเท่าพันเท่าเราก็ไม่รู้หรอกแต่พ่อมั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเราไปค่ายเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก พ่อว่าเอมี่น่าจะไปกับพ่อด้วยนะ
ได้ไปได้
โน้ตโน้ต
ครับพี่
เฮ้ยโน้ตเมื่อกี้พี่ได้ดูรายการโหนพระพรเคยได้ยินชื่อนี้ป่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ก็ดูอยู่เหมือนกันพี่
เออเฮ้ยปีนี้เนี่ยเขาจะจัดค่ายสนุก YOOKPRAKUN นะโน้ตรู้ยัง
รู้พี่แต่ หนักใจเลยอะ
ทำไมอ่ะ
งานเยอะมากพี่ช่วงเนี้ย ประชุมทุกวันเลย
หรอเป็นไงเรื่องงาน
ไม่รู้ผมแบบโหโดน assign เข้าห้องประชุมตลอดเลยครับไม่ว่างเลยอะ
หรอ
ขนาดทานขนาดกินข้าววันยังต้องแบบ ประชุมด้วยอะ
โอ้โหกินไปประชุมไป
ใช่
ได้กินหรือได้ประชุม
ประชุม
ได้ประชุม
<laughs> แล้วพี่อะ
เออ พี่อยากไปมากนะเพราะไปครั้งที่แล้วสนุกมากสนุกจริง
ผมก็จำได้นะ มันก็สนุกจริงๆนะ
ๆเนอะ แต่ว่าพี่ก็ติดเหมือนกันอะ งานเยอะเยอะจริงๆเลย ลูกค้าตามงานทุกวัน
โอ้
งานของที่ต้องส่งอาทิตย์ที่แล้ววันเนี้ย ยังทำไม่เสร็จเลย
เอาเรื่องจริงมาพูดซะแล้ว
สงสัยอะอาจจะไปไม่ได้เหมือนกันตอนแรกนึกว่าโน้ตไปได้จะได้ฝากไปซะหน่อย
โอ้โหพี่ผมว่าเรามาอธิษฐานด้วยกันดีกว่า
อ่า
จะได้ไปได้ด้วยกันเนาะ
งั้นเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกัน
ครับผม
เฟิร์นเห็นรายการโหนพระพรปะ
เห็นเห็น
วันที่28 29 30นี้มีค่ายอะเฟิร์นไปปะ
เราว่าจะไปคอนเสิร์ตแคทอะปัดไปด้วยกันปะ
เฮ้ยเราก็ว่าจะไปเหมือนกันคือแบบเราก็แบบอยากไปดูมีวงที่เราชอบด้วยอะ
งั้นเราไปคอนเสิร์ตแคทกัน
เอองั้นไม่ต้องไปค่ายหรอกมั้ง
โอ้ยุ่งจริงๆเลยจะไปกันดีไหมเนี่ยจะไปได้ไหมเนี่ย
จะไปได้ไหม
ทุกคนครับทุกคนทุกคนฟังผมก่อน ทุกคน ศิลามาเร็วศิลา ศิลาฝั่งนี้ ศิลา โอ้โห เห็นว่าศิลาไปออกรายการโหนพระพรมาใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยเพิ่ง on air เมื่อกี้เลยเนี่ย
เออแต่ตอนนี้ทุกคนยังคิดอยู่ว่าจะไปค่ายดีไหมใช่ไหม
ใช่กำลังตัดสินใจอยู่
ใช่ก็คิดหนักอยู่เหมือนกันเนี่ยอืม
ตัดสินใจอยู่ใช่ไหมฮะ
คือแบบขนาดไปออกรายการขนาดนี้คนยังแบบยังตัดสินใจกันไม่ได้เลย
ทำไงดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันสิมีแบบมีทางช่วยไหม
งั้นดีเจเสริมพลครับเปิดบีทให้หน่อยครับผม
เอ้ย
เฮ้ยโยโยโยมาแรปอีกแล้วนะฮะ
โย
ทุกปีนะฮะ
<laughs> มีปัญหาใช่ไหม
มีปัญหาใช่ไหมครับมีปัญหาใช่ไหมครับทุกคนฟังนะฮะ ทุกคนผมรู้ว่าคุณมีภาระหนักปัญหารุมล้อมตัวคุณจนคุณอาจคิดว่าไม่ได้พัก
มันคงยากนะที่คุณจะทำใจมาที่ค่ายแต่ถ้าคุณฟังผมตอนนี้พระเจ้าจะช่วยคุณได้ง่ายง่าย
ค่ายสนุกYOOKPRAKUNปีนี้ชิงอำเน็ตในโค้งสุดท้าย
กิจกรรมมากมายแล้วคุณอยู่ที่ค่ายอย่าให้คุณเสียดาย
มีเกมกีฬาละครนมัสการเทศนาตั้งหลากหลาย
งั้นคุณไม่ควรพลาดเพราะพวกผมรอคุณอยู่ที่ค่าย
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
ไปลงทะเบียน
อยู่ตรงไหนนะ
หน้าประตู
เท่าไหร่นะ
2,000 บาท
ไปค่ายกันครับ
วันนี้นะครับพวกเรามาเชิญชวนให้ทุกคนลงทะเบียนไปค่ายด้วยกันนะครับในวันที่ 28 29 30 นี้นะครับผมสีฟ้าสีชมพูขอเรียนเชิญทุกคนนะครับผม ทุกคนครับไปค่ายไหมฮะไปค่ายไหมฮะ
ไปครับ
ไปครับไปค่ายไหม
ไป
ไปค่ายไหมไปฮะไปครับไปไหมทุกคนไปไหม ไปครับโอเคครับผมทุกคนไปนะผมทุกคนไปนะผมขอบคุณมากๆครับผม